ต้องออกมาแมลว่าหมายถึงว่าเราต้องเดินไปหาเองเหรอเขาก็อยู่ข้างๆแกไงล่ะเออคือว่าเราดูของฝ่ายเราคาหมดแล้วข้าต้องพยายามฝ่ายเราข้าก็พยายามหนีเราก็ไปดูของเขาให้หมดเหมือนกันเข้าใจไหมอันนี้พี่วอลหลับยังเออและทายด้วยว่ารสชาติที่ดื่มเนี้ยคือรสชาติอะไรอ่าซึ่งใครทายได้ก่อนคนนั้นจะเป็นผู้ชนะ และคนแพ้จะโดนลงโทษด้วยบอกเลยว่าบทลงโทษเนี้ยน่ากลัวมากเอออาถืออ่าแก้ถือดีๆนะนะอ่อ่าแก้วนี้ก็นี่ก่นี่้แล้วเราต้องขัดขวางไม่ให้ดูแกต้องขัดขวางด้วยโอ้มหกม้ยไอ้ยไอหนุ่มว้า ไม่ผมจะเช็คว่าคุณถือจริงหรือเปล่าอ่ะมาเราเช็คแก้วกันก่อนว่าเราช่วยไม่ได้ะจริงไี้ไหนไหนไหนโอเคมาเริ่มเล่นเลยเริ่มเล่นเลยกระโดดนำให้หมดด้วยนะโกงหัวโอเคพร้อมยังพร้อมยากยินบอมไหมพร้อมพร้อมวาวพร้อมไหมพร้อมครับโอเคอ่ะทุกคนครับหลอดไว้และหนึ่งสองสาม

ดูอนเอาให้หลอดเปียกน้ำก่อนผมรู้ล้นเอาไปหลอดเปียกน้ำก่อนอยู่ไหนวะแก้วมีอยู่จริงกันหรอมีมีมีเราดูว่าเมือเมือหนึ่งเขาไปไว้ไหนเอ้ามาใกล้ต้องเสียของมือโอเคไหมมันสันกติครับงมัเองเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวมันเองกติกาอ่า เออโอเคห้ามห้ามเอาแก้วไปซ้อนกันลีกาใหม่สายฟ้าแลบคือห้ามเอาแก้วไปซ้อนให้เอาแก้วไว้ตรงหน้าเราฟอกฟอกฟอกเกิดกันบล็อกเกิดขึ้นในกรอกระวังหลอกเลยเขาแก้วตัวเองนี่นะอนเองเตือนเองเออใช้เบอร์หนึ่จับมือหนึ่งจับแก้วสิ มาเล่นกี้โกงกันหมดตอนนี้มาเล่นกี้โกงมันมมีคนโกงมีคนโกงอย่าบอกโกงพี่ว่าถือแก้วได้มือเดียวรู้โอ้ยอย่าบอกโอเคครัโอ้ยไม่เลยเห็นไหมนี่คือที่มาของเราพูไม่แพ้ไม่เคยแพ้ใครอยู่แล้วเกมอ่ะเออมีเวลาไหมไม่มีเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะดูดโดนไอ้ซ้อมมันยุ่งเหรอแล้วเหมือนมาก ทุกคนจารู้ติดแฮชแนะคะในระหว่างนี้นะคะ u ง i ออโดนยังไม่โดนยังโดนยังอ่อ่าข่าอันนั้นหัวข่าไม่ไม่ดื่มไม่ดื่มเป็ยุงที่ตาบอดอันนี้ไม่มีใกล้ลยังไม่ใก้เลยไม่มีไม่มีใก้แลวใกล้แล้ววอกแล้วว้แล้ว กตอบตอบไปเลยคุณแม่ตอบเลยมันไม่โดนเลยว่าตอบว่ายาาากก่ยูนิฟ e l ไลท์ลินจีครับเปิดตาเปิดตาเฮ้ยแล้วเนีย ตัวองาวอะไรตัวเองมีตัวเองมนตัวเองเก่จุดเอยาเนี่ยไม่ใช่แล้วอะไรไม่ใช่ใช่อดี้รถอะไรอนี้รถอะไรอี้แค่รถม่วเอดี้แค่อถม่วงเออแม่จริงจริงจริงอดี้รถอะไร แล้วไม่กินคุณตอบรสเลยเขาตอบลิ้นจีก็คือเขากินกล้าวตัวเองไม่ใช่ไม่่ใชผมจับอ้าวแต่ว่าผิดรถไงสลับอะนรียอานเงี้ยโกงผมแหละไม่มีใครโกงกินได้ไงฮะไม่คือตอนขยวอ่ะมันมันมีน้ำเม็ดหนึ่งบุ๊บลอยมาเอ้ยอ๋อเราเข้าเลยเข้าเลยอ่าซึ่งตอบว่าแค่ลบม้วง และแค่รอบโบ้ไปตลอดที่ถ <c oughs> ูกต้อง <c oughs>